ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ความสงบนิ่งของท่านอ๋อง เห็นแต่ทหารจำนวนมากมายถือโล่เดินออกมาจากประตูเมือง ขณะนั้นเองได้เสียงกีบเหล็กจากที่ไกลเดินอย่างเป็นระเบียบเป็นจำนวนที่ยากจะคาดเดาเห็นพายุทรายลูกคลื่นเชื่อมติดกับขอบฟ้า แยกไม่ออกว่าเป็นเพราะเสียงฝีเท้าของกองทัพทหารที่อยู่ในกำแพงหรือเป็นเพราะกองทัพทหารม้าของศัตรูกันแน่ที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน เมื่อควันสลายไปคลื่นพายุทรายสงบลงเห็นทหารม้าชุดเกราะสีดำที่ทอดยาวไปถึงขอบฟ้าปรากฏตัวต่อหน้าผู้คน ทหารม้าที่ดูทะมึนไม่มีที่สิ้นสุดเสมือนทหารมารที่หลั่งไหลออกมาจากนรกดั่งก้อนเมฆดำที่ขยับเข้าใกล้แนวหน้าเป่ยฝางของโฮจิน ท่าทางกระเอไม้ทยยักษ์นอนหนูกระหือรือทำให้เหล่าเทียนเจียวที่อยู่นอกสนามทนไม่ไหวจนถอยหลังไปก้าวเกิดความคิดจะถดถอย พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสนามรบจะน่ากลัวเช่นนี้ พลังอานุภาพของทหารหนึ่งกองทัพเพียงพอที่จะทำลายความเย่อหยิ่งของพวกเขาจนถึงตอนนี้พวกเขาถึงจะเข้าใจว่าพรสวรรค์ทางทหารที่ตนภูมิใจนักภูมิใจหนาเมื่อเทียบกับกองทัพทหารแล้วมันช่างไม่มีค่าอะไรให้กล่าวถึงเลย นอกเสียจากว่าวันหนึ่งพวกเขากลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สามารถใช้กระบวนหนึ่งท่าทำลายเมืองเมืองได้เมื่ออยู่ต่อหน้ากองทัพทหารถึงจะไม่มีความกลัว หึบฮาหึบฮา เสียงร้องสั่นสะเทือนฟ้าดังมาจากใต้กำแพงดึงดูดให้เหล่าเทียนเจียวทั้งหลายก้มหัวมองตามเสียง ขณะนี้ที่นอกกำแพงเมืองทหารเป่ยฝางตั้งขบวนรบเสร็จรอการมาถึงของทหารของต้าฉินส่วนทหารรบสองฝ่ายที่เข่นฆ่ากันอยู่เพราะสงครามได้ขยายตัวจึงแยกย้ายกลับค่ายของตนกลายเป็นหน่วยรบแนวหน้า เล็กน้อยช่างเล็กน้อยเหลือเกิน แววตาเจียงหลีเปี่ยมไปด้วยความอึ้งทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นชาติก่อนหรือชาตินี้เป็นครั้งแรกที่นางได้เจอสงครามใหญ่เช่นนี้กองทัพทหารสองแคว้นรวมกันมีถึงล้านกว่าคน หน่วยทหารต่างจัดแบ่งตามหน้าที่และประเภทอาวุธร่วมมือกันอย่างดีเพื่อชัยชนะอันสูงส่ง พวกเขายืนอยู่บนกำแพงเมืองเฝ้าดูการประจันหน้าของกองทัพทั้งสองด้านหลังทหารมาต้าฉินตามมาด้วยพายุทรายคลื่นฝุ่นทำให้ลดระยะห่างของทั้งสองกองทัพอย่างรวดเร็ว ศึกใหญ่ดูท่าจะเริ่มต้นแล้ว ต้าฉินเชี่ยวชาญด้านขี่ม้าส่วนโฮจิ้นเชี่ยวชาญด้านตั้งขบวนการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายหากต้าฉินใช้ความเร็วบุกโจมตีขบวนที่ตั้งไว้จะทำให้ทหารฝั่งเราพ่ายแพ้หากว่าทหารฝั่งเราสามารถใช้ขอบวนถ่วงทหารม้าต้าฉินได้เมื่อนั้นชัยชนะก็จะมาอยู่ฝั่งเราลู่เสวียนที่ไม่รู้ขยับเข้าใกล้เจียงหลีตั้งแต่เมื่อไหร่เขาไม่ได้สังเกตเห็นจิงเย่ที่ยื่นข้างๆเจียงหลีเพียงแต่จ้องมองสนามรบอย่างใจจดใจจ่อพลันพูดด้วยน้ำเสียงตึงเครียด เจียงหลีและจิงเย่หันสายตามองเขาพร้อมกันเห็นภายใต้แววตาลึกนั้นมีความกังวลซ่อนอยู่ ทหารม้าต้าฉินมาอย่างท่าทางที่ดุดันเหิมเกริมพลังเช่นนี้แม้แต่ลู่เสวียนยังห่วงเลยว่าทหารชายแดนภาคเหนือจะสามารถต้านทานได้หรือไม่ เจียงหลีหันสายตามองกลับไปที่สนามรบ อันที่จริงพลังของทหารม้าต้าฉินดูจะดุดันว่ากองทัพทหารโฮจิน เจียงหลีก็หันสายตามองไปลู่ซิ่งเฉาที่อยู่บนแท่นสั่งการแม้ว่าจะมองไม่เห็นสีหน้าอารมณ์แต่ว่ายังคงสัมผัสถึงความสงบที่ถ่ายทอดออกมาจากตัวเขา สงบ แผงอกกลายเป็นดั่งต้นไผ่ ความสงบของเขาดูเหมือนทำให้กองทัพสงบลงด้วยแม้จะเผชิญหน้ากับทหารม้าต้าฉินที่ดุดันเหิม เกริมพวกเขาก็ไม่ได้แสดงความตื่นตระหนกตกใจออกมา ความนิ่งสงบเยี่ยงนี้ต้องผ่านการฝึกฝนที่อันตรายถึงชีวิตมาเท่าไหร่กันถึงทำจะได้เจียงหลีถอนหายใจ การสู้แบบตัวต่อตัวต่างจากการเข่นฆ่าในสนามรบอย่างสิ้นเชิง อย่างน้อยนางก็มั่นใจหากเหล่าเทียนเจียวทั้งหลายลงสนามรบจริงคงจะยังไม่ทันจะเบิกเนตรญาณก็จะถูกกองทัพทั้งสองฝ่ายขยี้เป็นผุยผง ในที่สุดกองทัพที่นับไม่ถ้วนก็มาถึงใจกลางสนามรบ กองกำลังทหารม้าต้าฉินที่เดินนำหน้าบุกรุกถึงกลางขบวนทหารโฮจิ้นขบวนทหารที่อยู่นิ่งก็ขยับเคลื่อนตัวทันทีขบวนทหารเงียบกริบแถวยาวเหมือนงูรัดพันตัวทหารม้าไว้แน่แล้วหันเป็นท่อนๆฆ่ามัน หอกโล่ปะทะชนกันหยุดการเดินหน้าของทหารม้าหอกทะลุออกจากช่องว่างโล่แทงเข้าท้องม้าเต็ม เมื่อดึงหอกออกมาบนอาวุธมีลำไส้อวัยวะติดมาด้วย เสียงม้าส่งเสียงคำรามอย่างเจ็บปวดท่ามกลางสนามรบ แน่นอนว่าผู้ที่เข้าเกณฑ์ทหารส่วนใหญ่เป็นหลิงซื่อ เมื่อตกจากหลังม้าลงมาถึงพื้นดินทหารม้าต้าฉินที่ปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็วได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของตนเตรียมจะสู้ตายกับโฮจิ้นกองทัพทหารเป่ยฝางได้มีการปลดปล่อยวิญญาณยุทธออกมาเพื่อต่อสู้ร่วมกัน ทันใดนั้นสนามรบที่สองฝ่ายเข่นฆ่ากันเปล่งแสงประกายทองเจิดจ้าวิญญาณยุทธทุกรูปแบบปรากฏกลางอากาศ เสียงคำรามเสียงกลองรบม้าศึกควบทะยานเลือดร้อนพุ่งสาด พื้นแนบแผ่นดินที่เป็นทะเลทรายหนาวเหน็บผู้คนจากต่างเมืองเปิดศึกปะทะกันที่รุนแรงทั้งไร้อารยธรรมและป่าเถื่อนทำให้เหล่าเทียนเจียวที่ยืนมองบนกำแพงค่อยๆลืมความคึกคักเจริญรุ่งเรืองของสร้างตูสัมผัสถึงความโหดร้ายของสงครามอย่างจริงจัง แม้พวกข้าอาจจะเกิดมาต่ำต้อยหรือมีพรสวรรค์ปานกลางแต่พวกข้าก็มาชายแดนที่แสนจะหนาวเหน็บทรหดเพื่อปกป้องบ้านเมืองรักษาแผ่นดินปกป้องประชาชนพวกเจ้าละเกิดมาสูงส่งกว่าพวกข้ามีพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งกว่าแล้วทำอะไรไปบ้างเล่า ทหารในหนึ่งที่ยืนข้างกายเหล่าเทียนเจียวพูดกล่าวด้วยน้ำเสียงเหยียดหยาม ไม่รอเหล่าเทียนเจียวตอบโต้เขาก็ถือดาบกระโดดลงอย่างไม่ลังเลเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ อาจเป็นเพราะคำพูดเมื่อครู่นี้ทำให้เหล่าเทียนเจียวจดจำเขาได้ รวมถึงเจียงหลีด้วยสายตาเหล่าเทียนเจียวต่างจ้องมองการเคลื่อนตัวของพวกเขาเห็นเขาพุ่งเข้าไปในสนามรบเห็นฆ่าฆ่าศัตรูคุกคามอย่างสุดชีวิตและเห็นเขาตกอยู่ในล้อมรอบของศัตรูท้องและเอวถูกดาบเหล็กแทงทะลุมีเลือดพุ่งกระฉูด ฉากร่างกายหยุดนิ่งของเขาทำให้ดวงตาบรรดาเทียนเจียวต่างตกตะลึง มีทั้งตกตะลึงไม่อยากจะเชื่อและความหวาดกลัว เมื่อครู่คนที่ยังเหยียดหยามพวกเขาอยู่เพียงไม่กี่นาทีต่อหน้าพวกเขาตายไปแล้วอย่างนั้นหรือ ไม่สิเขายังไม่ตาย ในขณะที่สายตาเหล่าเทียนเจียวตกอยู่บนตัวเขาเขากลับเงยหน้าขึ้นหัวเราะเสียงดังเลือดกระอักออกจากปากฆ่ามัน เขาส่งเสียงคำรามครั้งสุดท้ายออกมาจากกระบังลมหมุนตัวอย่างแรงดาบเหล็กแหลมคมของศัตรูตัดเอวจนขาดเขากลับแกว่งดาบในมือก่อนจะสิ้นชีวิตยังคงตัดหัวศัตรูได้ในหนึ่งร่างศพที่ขาดเป็นสองท่อนล้มลงกับพื้นดวงตาที่เบิกกว้างทำให้เหล่าเทียนเจียวตกตะลึง อากกเสียงคำรามที่ความฮึกเหิมดังมาจากลำคอลู่เสวียน เขาน้ำตาคลอเบ้า เสียงตะโกนของลู่เสวียนทำให้ทุกคนสะดุ้งเมื่อทุกคนหันกลับมามองกลับเห็นเขาแย่งดาบเหล็กจากทหารนายหนึ่งก้าวกระโดดลงจากกำแพงเมือง ลู่เสวียนเจียงหลีตกใจรีบยื่นมือจะจับตัวกลับมา น่าเสียดายที่นางคว้าไม่ทันในมือมีเพียงชิ้นเสื้อผ้าของลู่เสวียน ฝั่งที่เกิดเสียงดังทำให้ลู่ซิ่งเฉาเหลือบตามอง เมื่อเขาเห็นร่างที่กระโดดลงกำแพงเมืองอย่างชัดเจนดวงตาที่นิ่งไม่เปลี่ยนของเขาในที่สุดก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเล็กน้อย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ